ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง thecar ช่องสำหรับคนรักรถที่ต้องการรู้ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับโลกของยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวรถรุ่นใหม่การเปิดตัวรถในตลาดไทยเจาะลึกเทคโนโลยี หรือแนวโน้มรถยนต์แห่งอนาคตที่นี่เรานำเสนอทุกอย่างให้คุณได้เข้าใจง่ายและครบถ้วนที่สุด สำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถสปอร์ตเปิดประทุนที่อยู่ในหัวใจของใครหลายคนทั่วโลก รถที่สร้างชื่อเสียงให้กับแบรนด์ Mazda และเป็นสัญลักษณ์ของความสนุกในการขับขี่ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา รถคันนั้นคือ Mazda MX-5 Miata ซึ่งในปี 2026 นี้กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เราจะพาคุณไปดูรายละเอียดทุกแง่มุมของรถคันนี้ รวมถึงราคาจำหน่ายในไทยที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่ารถคันนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ Mazda MX-5 Miata เปิดตัวครั้งแรกในปี 1989 และกลายเป็นรถโรดสเตอร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลก ด้วยยอดขายรวมทั่วโลกมากกว่า 1 ล้านคันมันไม่ใช่แค่รถธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความหลงใหลในการขับขี่ รถที่ทำให้ทุกการเดินทางกลายเป็นความรู้สึกพิเศษ เพราะมันออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์หลังพวงมาลัยที่แท้จริง รถคันนี้ไม่ได้เน้นแค่แรงม้า ไม่ได้เน้นแค่ความเร็ว แต่เน้นความบาลานซ์น้ำหนักที่เบาการควบคุมที่แม่นยำ และความรู้สึกที่เชื่อมโยงระหว่างคนขับกับรถ ซึ่ง Mazda เรียกแนวคิดนี้ว่าจินบาอิไตหรือจิตวิญญาณที่เป็นหนึ่งเดียวระหว่างม้าและผู้ขี่ สำหรับรุ่นปี 2026 Mazda MX-5 Miata ยังคงรักษาแนวคิดนี้เอาไว้อย่างเหนียวแน่น แต่ก็มีการปรับปรุงหลายด้านให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ยังคงความเพรียวบางและสปอร์ตแบบคลาสสิกไว้ พร้อมด้วยการปรับแต่งรายละเอียดให้ดูมีความดุดันและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ไฟหน้าเลดใหม่ที่ให้ความรู้สึกล้ำสมัยกระจังหน้าแบบทรงต่ำที่เน้นความกว้างของตัวรถ ไฟท้ายทรงใหม่ที่ดูมีมิติล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ดูลงตัวกับตัวถัง และสีพิเศษแบบใหม่ที่สะท้อนตัวตนของรถโรดสเตอร์ในยุคปัจจุบัน ในประเทศไทยคาดว่าจะมีจำหน่ายทั้งรุ่น soft top ซึ่งมาพร้อมหลังคาผ้าใบเปิดประทุนแบบ manual ที่น้ำหนักเบาและให้ความรู้สึกคลาสสิกแบบแท้จริง และรุ่น RF หรือ Retractable Fastback ที่มีหลังคาแข็งพับได้ด้วยระบบไฟฟ้า ซึ่งให้ความรู้สึกแน่นหนาและทันสมัยยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้รถในทุกสภาพอากาศ และต้องการความเงียบในห้องโดยสารมากกว่า เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารของ MX-5 Miata รุ่นใหม่คุณจะพบกับการออกแบบที่เรียบง่ายแต่ลงตัวทุกจุด เบาะนั่งแบบ bucket seat ที่กระชับร่างกายรองรับแรงเหวี่ยงขณะเข้าโค้งได้อย่างดีเยี่ยม พวงมาลัยหนังแท้ทรงสปอร์ตที่จับกระชับมือ พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์และระบบนำทางได้อย่างสะดวกหน้าจอสัมผัสขนาด 8.8 นิ้วพร้อมระบบ Mazda Connect รุ่นใหม่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบเสียงจาก Bose ที่มาพร้อมลำโพง 9 ตัวรอบห้องโดยสาร สร้างบรรยากาศการฟังเพลงที่ยอดเยี่ยมแม้จะขับในโหมดเปิดหลังคา ด้านพละกำลัง Mazda ยังคงเลือกใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ Skyactiv G ขนาด 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 184 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 205 นิวตันเมตร ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ซึ่งทั้งสองแบบให้ความรู้สึกในการขับขี่ที่แตกต่างกัน แต่ก็ยังคงความสนุกในการควบคุมรถไว้อย่างเต็มเปี่ยม จุดเด่นของเครื่องยนต์ Skyactiv G ก็คือการตอบสนองที่ฉับไวมีเสถียรภาพในทุกย่านความเร็วการจูนเครื่องยนต์เน้นความเป็นธรรมชาติของแรงบิดมากกว่าการใช้เทอร์โบชาร์จ ซึ่งทำให้เสียงเครื่องยนต์และการเร่งรอบเป็นไปอย่างลื่นไหลและน่าพึงพอใจสำหรับคนที่รักการขับจริงๆ ระบบช่วงล่างแบบ double wishbone ด้านหน้า และ multi-link ด้านหลังได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มการเกาะถนนและความมั่นคงในขณะเข้าโค้งที่ความเร็วสูง อีกเทคโนโลยีหนึ่งที่น่าสนใจคือระบบ Kinematic Posture Control หรือ KPC ซึ่งช่วยลดอาการโคลงตัวของรถในขณะเข้าโค้ง โดยระบบจะควบคุมแรงเบรกที่ล้อหลังด้านในให้เหมาะสมในขณะเลี้ยว เพื่อให้ตัวรถทรงตัวและเข้าโค้งได้มั่นคงยิ่งขึ้น ระบบนี้ทำให้ MX5 Miata รุ่นใหม่ขับได้มั่นใจขึ้นทั้งบนถนนทางตรงและทางโค้ง โดยไม่กระทบต่อความนุ่มนวลของช่วงล่างเลย ด้านระบบความปลอดภัย Mazda จัดเต็มด้วยระบบความปลอดภัย i-Active Sense เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อมีรถในมุมอับสายตา ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน กล้องมองหลังและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันรวมถึงถุงลมนิรภัยคู่หน้าและด้านข้างครบครัน เพื่อความมั่นใจในทุกการขับขี่ แม้ว่า Mazda MX-5 Miata จะเป็นรถสปอร์ตที่มีสมรรถนะสูง แต่ในแง่ขององค์การใช้งานในชีวิตประจำวันก็ยังสามารถใช้งานได้จริง ด้วยขนาดตัวถังที่กระทัดรัดทำให้สามารถขับในเมืองได้อย่างคล่องตัว การจอดก็สะดวกพื้นที่เก็บขององอาจจะไม่มากนักแต่ก็เพียงพอสำหรับการเดินทาง 2 คนในช่วงสุดสัปดาห์ ในส่วนของราคาจำหน่าย Mazda ประเทศไทยยังไม่ได้เปิดเผยราคาอย่างเป็นทางการ แต่จากข้อมูลในตลาดโลกคาดว่าราคาจำหน่ายในประเทศไทยจะเริ่มต้นที่ประมาณ 2.6 ล้านบาทสำหรับรุ่น Soft Top และประมาณ 2.85 ล้านบาทสำหรับรุ่น RF โดยราคาอาจเปลี่ยนแปลงตามอุปกรณ์ภายในและภายนอกที่ลูกค้าเลือกเสริมเพิ่มเติม เช่นเบาะ Nappa ระบบนำทาง หรือออปชั่นตกแต่งพิเศษจากโรงงาน นอกจากรุ่นมาตรฐานแล้ว Mazda ยังมีแผนที่จะเปิดตัวรุ่นพิเศษ เช่น MX-5 Club Edition หรือ MX-5 Limited Edition ที่จะมาพร้อมสีพิเศษตราสัญลักษณ์เฉพาะรุ่นล้ออัลลอยแบบพิเศษ และการตกแต่งห้องโดยสารที่หรูหรายิ่งขึ้น เพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าที่ต้องการความแตกต่างและเอกลักษณ์เฉพาะตัว ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ไม่เหมือนใคร รถที่ให้ความสุขในการขับขี่ทุกครั้งที่คุณขึ้นนั่งหลังพวงมาลัย รถที่ทำให้คุณรู้สึกเชื่อมโยงกับถนน กับเครื่องยนต์กับพวงมาลัย และกับท้องฟ้า Mazda MX-5 Miata คือคำตอบที่ใช่ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มหลงใหลในรถสปอร์ต หรือคนที่ขับรถมาแล้วหลายรุ่น Miata ก็ยังคงเป็นรถที่สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับคุณได้ในทุกโค้ง และทั้งหมดนี้คือรีวิวแบบเจาะลึกเกี่ยวกับ Mazda MX-5 Miata ปี 2026 ในตลาดประเทศไทย เราหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจถึงความพิเศษของรถคันนี้มากขึ้น และช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นหากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนี้ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องthecarของเราเอาไว้เพราะเราจะมีรีวิวรถรุ่นใหม่ๆทั้งในไทยและต่างประเทศมาให้ชมอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการคำค้นคำอธิบาย SEO หรือ Hashtag ประกอบคลิปนี้บอกได้เลยครับผมมาจัดให้ครบครับ